Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ผู้ที่ยึดมั่นพระสัญญาของพระเจ้าจะพ้นจากความเสื่อมทรามของโลกนี้ 2 เปโตรบทที่ 1 ข้อที่ 4 โดยสิ่งเหล่านี้พระองค์จึงได้ประทานพระสัญญาอันล้ำค่าและยิ่งใหญ่แก่เรา เพื่อว่าโดยพระสัญญาเหล่านี้ พวกท่านจะพ้นจากความเสื่อมทรามที่มีอยู่ในโลก อันเกิดจากความปรารถนาชั่ว และจะมีส่วนในพระลักษณะของพระเจ้า โลกของเราถูกขับเคลื่อนและครอบครอง โดยความปรารถนาชั่วของมนุษย์กลุ่มหนึ่ง ระบบเศรษฐกิจที่กำลังจะล่มสลาย การขาดแคลนอาหารเกิดขึ้นทั่วโลก เงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้น สงครามความขัดแย้งทวีมากขึ้น โรคระบาดใหม่อุบัติขึ้นเรื่อยๆ ความเสื่อมทางศีลธรรมมากมาย ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันทุกหย่อมหญ้า วิกฤตทางธรรมชาติที่รุนแรง เราจะผ่านพ้นไปได้อย่างไร พระเจ้าประทานพระสัญญาอันล้ำค่าและยิ่งใหญ่แก่เราแล้วในองค์พระเยซูคริสต์ พระสัญญาของพระเจ้าอยู่ในพระคัมภีร์ และทุกคนที่เชื่อวางใจและยึดมั่นในพระสัญญาของพระเจ้าในการดำเนินชีวิต เราจะรอดพ้นจากความเสื่อมทรามของโลกนี้ เรายิ่งอ่านพระสัญญาของพระเจ้า ก็ยิ่งเกิดสติปัญญาจากพระเจ้า ก็เห็นความแตกต่างทางของโลกกับทางของพระเจ้าชัดเจนแม้จะเกิดวิกฤตใดๆที่ยากแก่การแก้ไข แต่ผู้ที่ยึดมั่นพระสัญญาของพระเจ้าจะมีคำตอบเสมอ วันนี้หากเราต้องการพ้นจากโลกที่เสื่อมทรามรอบตัวเรา เราต้องเป็นคนที่อ่านพระสัญญาของพระเจ้า และยึดมั่นพระสัญญามากกว่ายึดมั่นในระบบของโลกนี้ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ